สวัสดีค่ะ jimmy tampaidoo วันนี้จะพาทุกท่านไปท่องโลกการลงทุนในมุมมองของ Value Investor เขียนโดยดร.นิเวศน์ เหมวชิรวรากรค่ะ ในหัวข้อ เงินเฟ้อ-เศรษฐกิจฟุบ-หุ้นฝืด อาจารย์ท่านโพสต์ในช่อง Money Chat Thailand ทุกท่านสามารถไปติดตามช่อง Money Chat Thailand กันได้นะคะ บทความดีๆเยอะแยะมากมาย แต่ถ้าจะให้ดีฟังจิมอ่านให้กับทุกท่านได้ฟังดีกว่าเนาะวันนี้เรื่องราวจะเป็นแบบไหนนั้นไปฟังกันได้เลยค่ะ น่าจะประมาณ 20 ปีมาแล้ว คือประมาณปี 2544 หรือ 2545 ผมจำได้ว่ามีการจัดงานสัมมนาใหญ่ทางด้านการเงินเป็นครั้งแรกที่ไบเทคบางนา ผมขึ้นพูดในรายการของ Money Talk ในหัวข้อเรื่องทำนองว่าจะลงทุนอย่างไรในภาวะบาทตก หุ้นเตี้ย ดอกเบี้ยต่ำ ซึ่งผู้พูดเนี่ยรวมถึงอาจารย์สุนีสินธุเดชะ ปรมาจารย์ด้านการศึกษา และการพูดที่ลูกศิษย์ลูกหารวมถึงคนทั่วไปที่เป็นแฟนคลับเนี่ยติดตามรับฟังและรับชมในยุคนั้น ซึ่งก็เป็นการแสดงให้เห็นว่าคนที่ฟังยังไม่ใช่เป็นนักลงทุนที่เน้นเนื้อหาทางด้านการลงทุนมากนัก จำเป็นต้องมีแม่เหล็กอย่างอาจารย์แม่มาดึงคนให้มาฟัง ซึ่งก็ประสบความสำเร็จอย่างล้นหลาม ในเวลานั้นเป็นช่วงหลังปี 2543 หรือปี 2000 ที่เกิดวิกฤตหุ้นไฮเทคในอเมริกา และดัชนีหุ้นไทยตกลงไปถึง 44% เป็นวิกฤตตลาดหุ้นที่ทำให้หุ้นตกลงไปเหลือเพียง 200 กว่าจุด และนั่นก็เป็นที่มาของคำว่าหุ้นเตี้ย ในขณะที่อัตราแลกเปลี่ยนระหว่างเงินบาทกับเงินดอลลาร์สหรัฐนั้น เงินบาทกำลังตกลงมาจากประมาณ 40 บาท เป็น 44 บาทถึง 45 บาท หรือตกลงมาถึง 10% ซึ่งเป็นที่มาของคำว่าบาทตก อย่างไรก็ตาม อัตราดอกเบี้ยในช่วงเวลาดังกล่าวที่น่าจะต้องปรับตัวขึ้นเพื่อป้องกันบาทตกนั้น กลับปรับตัวลดลงอย่างรวดเร็ว จากประมาณ 6.5% ต่อปีในช่วงสิ้นปี 2543 เป็น 2.25% ในปี 2544 และเหลือเพียง 1.25% ในปี 2545 เป็นช่วงเวลาดอกเบี้ยต่ำที่ทำให้คนฝากเงินเดือดร้อน แต่ทั้งหมดนั้นเป็นผลดีต่อเศรษฐกิจและตลาดหุ้นเป็นอย่างมาก ยังจำได้ว่าผมมีความรู้สึกที่เป็นบวกมาก ส่วนหนึ่งเพราะพอร์ตการลงทุนแบบ value investment ที่ผมใช้ในการลงทุน และพยายามเผยแพร่แนวคิด ซึ่งยังใหม่มากในเวลานั้น มีกำไร ผลตอบแทนยังบวกถึง 22% ในยามที่ดัชนีตกไป 44% แต่ก็ยังจำได้อีกว่าในเวลานั้น คนที่เข้าไปชมงานสัมมนาใหญ่เกี่ยวกับการเงินครั้งนั้น ต่างก็มีอารมณ์คึกคักในการเข้าชมบูธที่สถาบันการเงินต่างก็มาเปิดเพื่อหาลูกค้า คนหนุ่มสาวที่เป็นคนรุ่นใหม่ เริ่มเข้ามาสนใจการเงินกันมากขึ้น การลงทุนในหุ้นที่แทบจะหายไป อานิสงส์จากวิกฤตปี 2540 เริ่มกลายเป็นอดีตของคนรุ่นเก่า การเงินยุคใหม่กำลังมาพร้อมกับคนรุ่นใหม่ที่มีความรู้และมีรายได้หรือเงินเดือนสูง การลงทุนในหุ้นกำลังเป็นสิ่งที่ดี และจำเป็นต้องทำสำหรับพวกเขา ตั้งแต่เหตุการณ์วันนั้น ตลาดหุ้นก็เริ่มปรับตัวเพิ่มขึ้นไปเรื่อยๆ ปี 2544 หุ้นขึ้นไป 13% ปี 2545 ขึ้นไป 17% และปี 2546 ขึ้นไปถึง 117% ซึ่งนั่นก็คงมาจากการที่ภาวะการทางเศรษฐกิจและการเงินเอื้ออำนวยเป็นอย่างยิ่ง การเติบโตทางเศรษฐกิจก็เป็นการฟื้นตัวอย่างต่อเนื่อง จากการเติบโตของ GDP ที่ 3.4% ในปี 2544 เป็น 6.1% ในปี 2545 และแตะระดับ 7.2% ในปี 2546 ซึ่งก็ส่งผลให้กำไรของบริษัทจดทะเบียนโตแบบก้าวกระโดดกว่า 50% แต่ที่ดียิ่งกว่านั้นก็คือค่า PE ของตลาดในปี 2544 อยู่ที่เพียง 4.9 เท่า ปี 2545 อยู่ที่ 7 เท่า และในยามที่ดัชนีตลาดขึ้นเกิน 100% ในปี 2546 ค่า PE ก็อยู่ที่เพียง 18.2 เท่าเท่านั้น หันกลับมาปัจจุบัน ภาวะที่ผมอยากจะเรียกเทียบเคียงกับบาทตกหุ้นเตี้ยดอกเบี้ยต่ำก็คือ เงินเฟ้อสูง ดอกเบี้ยเพิ่ม เศรษฐกิจซบ และหุ้นฝืด และนี่ไม่ใช่เรื่องที่จะเกิดขึ้น แต่มันเกิดขึ้นแล้ว และจะดำเนินต่อไปอีกนานพอสมควร บางเรื่องอาจจะหลายปี หรือเป็นเรื่องของวัฏจักรระยะยาว เพราะเหตุที่ทำให้เกิดนั้นเป็นเรื่องที่ไม่หายไปง่ายๆ ตัวอย่างเช่น เรื่องของเงินเฟ้อที่มาจากเรื่องของสงครามที่มักจะไม่จบลงง่าย เช่นเดียวกับเรื่องของดอกเบี้ยที่มักจะล้อไปกับเงินเฟ้อ และก็เป็นเรื่องของการที่มันถูกกดลงมานาน และนานเกินไปอย่างที่ไม่เคยเป็นมาก่อน ในด้านของเศรษฐกิจเองนั้น ก็เป็นผลที่มักจะหลีกเลี่ยงได้ยากที่จะต้องเติบโตลดลง หรืออาจจะติดลบไปเลยในยามที่ภาวะทางด้านการเงินไม่เป็นใจ เฉพาะอย่างยิ่งก็คือ สภาพคล่องทางการเงินทั้งในด้านของรัฐ หรือของบุคคลธรรมดาที่จะต้องลดลง อานิสงส์ส่วนหนึ่งมาจากการที่มีการก่อหนี้มหาศาลในช่วงที่ผ่านมาโดยเฉพาะในช่วงของโควิด -19 และสุดท้ายก็คือหุ้นฝืด หรือก็คือหุ้นตกลงมาอย่างหนัก และทำให้นักลงทุนโดยเฉพาะนักลงทุนส่วนบุคคลที่เน้นการเล่นหุ้นเก็งกำไรขาดทุนอย่างหนัก จนเลิกเล่นหุ้น ส่งผลให้ปริมาณการซื้อขายหุ้นซบเซาลงอย่างหนัก โดยเฉพาะในตลาดหุ้นไทยที่ปริมาณการซื้อขายหุ้นต่อวันลดลงมามาก และลดลงอย่างต่อเนื่อง และนักลงทุนส่วนบุคคลมีสัดส่วนการซื้อขายลดลงจนเหลือแค่ประมาณ 30% ในขณะที่นักลงทุนต่างชาติกลายเป็นประมาณ 50% และปริมาณการซื้อขายต่อวันลดเหลือระดับประมาณแค่ 50,000 ถึง 60,000 ล้านบาท เทียบกับระดับเกือบแสนล้านบาทในช่วงเก็งกำไรช่วงร้อนแรง 1-2 ปีก่อนหน้านี้ ในความคิดของผมต่ออนาคตดัชนีตลาดหุ้นอย่างน้อยประมาณ 6 เดือนข้างหน้านั้น สำหรับตลาดหุ้นระดับโลกซึ่งเน้นที่ตลาดหุ้นอเมริกานั้นผมคิดว่าหุ้นจะปรับตัวขึ้นอย่างโดดเด่นน่าจะยากเหตุผลนอกจากปัจจัยที่ดังกล่าวมาแล้วก็คือดัชนีตลาดหุ้นของอเมริกาในระยะยาวตั้งแต่ปี 2009 หลังวิกฤตซับไพรม์จนถึงสิ้นปี 2021 เป็นเวลาประมาณ 13 ปีให้ผลตอบแทนที่โดดเด่นที่สุดครั้งหนึ่งในประวัติศาสตร์ดังนั้นตั้งแต่ต้นปี 2022 ที่ตลาดหุ้นตกลงมาเฉลี่ยถึง 20% ภายใน 6 เดือนจึงเป็นขาลงระยะยาวที่อาจจะต่อเนื่องไปอีกหลายปีที่ตลาดหุ้นจะให้ผลตอบแทนเฉลี่ยที่ไม่น่าประทับใจ เพื่อที่จะทำให้ผลตอบแทนระยะยาวมากของตลาดหุ้นอเมริกา ไม่สูงเกินความเป็นจริงที่ประมาณไม่เกิน 10% ต่อปีแบบทบต้นพูดง่ายๆหุ้นอเมริกาต่อไปนี้คงไม่ดีนักถ้าไม่ตกหนักลงไปอีกจนเป็นวิกฤตซ้อนวิกฤตที่เกิดขึ้นแล้ว ในด้านของตลาดหุ้นไทยนั้นในช่วงเกือบ 10 ปีที่ผ่านมา ดัชนีตลาดหุ้นเป็นไซด์เวย์หรือปรับตัวขึ้นลงไม่มากมาตลอดดัชนีวันนี้เท่าๆกับดัชนีในเดือนมีนาคม 2556 ที่ประมาณ 1,561 จุดและผมก็คิดว่าดัชนีหุ้นไทยก็อาจจะทรงตัวหรือไซด์เวย์ต่อไปโดยที่โอกาสที่จะตกลงมาหนักก็อาจจะไม่มากเหตุผลเพราะว่าผลตอบแทนระยะยาวโดยเฉพาะในช่วง 10 ปีที่ผ่านมาก็ไม่สูงหรือพูดง่ายๆว่าในเมื่อหุ้นไม่เคยขึ้นเลยดังนั้นมันก็คงจะไม่ตกลงมามากนัก ความเชื่อของผมก็คือหุ้นไทยก็คงจะทรงๆไปจนถึงต้นปีหน้าครบ 10 ปีที่นักลงทุนแทบจะไม่ได้รับผลตอบแทนจากการลงทุนเป็น lost decade หรือทศวรรษที่หายไปของตลาดหุ้น แต่ผมเองก็ยังคงถือหุ้นไทยต่อไปด้วยความเชื่อที่ว่าถ้าเราถือหุ้นดีเป็นหุ้น value เราก็น่าจะได้ผลตอบแทนดีกว่าตลาดอยู่บ้างซึ่งก็น่าจะดีกว่าผลตอบแทนจากทรัพย์สินอย่างอื่นทั้งหมดในประเทศไทยเช่นอสังหาริมทรัพย์หรือหุ้นกู้และพันธบัตรนอกจากนั้นผมยังคิดว่าตลาดหุ้นไทยน่าจะยังมีโอกาสดีตัวขึ้นแรงได้ถ้าประเทศไทยมีการเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีขึ้นในหลายๆด้านหลังจากที่เศรษฐกิจชะลอตัวมานานติดต่อกันหลายๆปี และดูเหมือนว่ากำลังจะติดกับอยู่ในกลุ่มประเทศรายได้ปานกลางหรือ Middle Income Trap ซึ่งการเปลี่ยนแปลงที่ว่านั้นผมเองคิดว่าจะต้องมาจากการเปลี่ยนแปลงทางการเมืองที่ค่อนข้างจะล้าหลังเมื่อเทียบกับประเทศในระดับการพัฒนาเดียวกันและนั่นทำให้ผมคิดว่าภายในต้นปีหน้าที่จะมีการเลือกตั้งใหญ่จะเป็นวันที่มีความสำคัญมากต่ออนาคตของประเทศไทยและตลาดหุ้น ก็จบไปแล้วนะคะสำหรับโลกในมุมมองของ Value Investor ค่ะ ทุกท่านคิดเห็นเป็นอย่างไรก็คอมเมนต์อย่างสุภาพใต้คลิปนี้ได้เลยนะคะ ถ้าจิมมีอะไรดีๆแบบนี้อีก จะรีบจิบมาอ่านให้กับทุกท่านฟังอย่างแน่นอน อย่าลืมนะคะ กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดติดตาม กดกระดิ่งกิ๊งๆๆตรงนี้ให้จิมด้วยนะ ทุกคอมเมนต์ของท่านทุกหัวใจของท่าน เป็นสิ่งดีงามและเติมพลังให้กับจิมมากๆเลยค่ะ วันนี้จิมลาไปก่อน จิมขอให้ทุกท่านเนี่ยโชคดีในการลงทุนทุกท่านเลยนะคะ ลาไปแล้วจ้า สวัสดีค่ะ